ดีจ้า มื้อนี้ ออกมาสวนอีกแล้วจ้ะ อยากฮีลใจทุกคน ทุกคนรู้บ่สปริงเกอร์นี้ยายจอย ใช้เครื่องสูบน้ำนะคะ สูบจากสระหลวงใช้ไฟนะคะทุกคน สูบใส่ต้นไม้ทุกต้นนะคะ ต้นมะพร้าวต้นอะไร มาเติม มาเติมความสดชื่นให้ชีวิต เวลาเป็นเมื่อยๆ เฮาก็มายางเล่นทุกคน ยางเล่นยางไป เข้าห่มไป มีความสุขแหละ ชีวิตเอาจริงๆ ต้องผ่านอะไรมาสักพักอะถึงจะรู้ว่าเออมันต้องการแบบนี้จริงๆนะทุกคน แต่ถ้าใครยังไม่ยังไม่ผ่านก็ใช้ชีวิตไปก่อน ให้จอยผ่านมาหมดแล้ว ไม่มีอะไรมากหรอกอย่าไปคิดอะไรมากทุกคน จริงๆแล้วอะ สุดท้ายมันก็มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แก้ไป แก้ไขไปดูดิ กล้วยยังลดเลยทุกคน กล้วยหอม กล้วยทุกต้นต้นไม้ทุกต้นน่ะลดหมด โอ้ยมีแรงใจว่ะว่ะเห็นไหม มีแรงใจบ้าทุกคน ว่ะ ตัดแต่งค่ะ ตัดแต่งใบนู่นนี่นั่น ใบก้งใบกล้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องตัด ถือกล้องไปด้วยมือข้างซ้าย เอ๊ะบถนัดเอ๊ะ นี่นะแล้วก็ตัดแต่งไปด้วย ต้นไม่สูงนะคะดูใบเอ็นดู จริงๆเขาบอกว่าถ้ามีเครือมันไม่ให้ตัดแต่ว่าเดี๋ยวจะตัด แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้ว พอมีพอกิน ชีวิตไม่ได้มีเยอะหรอกค่ะ แต่ก็ไม่มีหนี้ ถามว่าไม่มีไหมก็ไม่มีแต่ก็ถามว่ามีภาระอยู่ก็มีลูกเต้า เรียนมหาลงมหาลัย ถึงเวลาก็ต้องหาส่งเหมือนคนอื่นแหละค่ะ ตามสภาพของเราใบมันหนามากเขาเอาออก โอ้ยมือข้างเดียว มีทุกต้น มีแหงใจอ้าวลืมให้ทุกคนดูนี่ไงยางยางไก่ ให้ทุกคนดูนี่ยายจอยจะสร้างตรงนี้ สร้างศาลา ศาลาพักหลบร้อน โอ้ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะจุดนี้เลย จุดนี้จะเป็นจุดที่สร้าง ศาลาค่อมนะคะสองห้องเลย จุดนี้ ค่อมตรงนี้แล้วก็ไปถึงตรงโน้นแล้วก็เว้นมะพร้าวเอาไว้ นี่เราจะได้มี ศาลานั่งเย็นๆมะพร้าวก็จะโตเป็นเงา ส่วนหญ้าหวานนี่จะเคลียร์ออกให้หมดเลยให้เกลี้ยงให้มันมองเห็นรั้วมองเห็นอะไร ได้พูดได้เว้าเรื่องแบบนี้ใจมีความสุขทุกคน ฟังไปนะ ฟังเพลินๆไป พักเรื่องดราม่ามาเอาชีวิตธรรมชาติของเรา ซ้ำนี้นะชีวิต เอาอย่างกระดอกกระเดียเถอะ อ่ะว่าไปแล้วมีดค่อยอยู่เดะ หัน หลงตัวสัน มีดค่อยอยู่ใด อ่ะนี่ไง ว่ะ สุดยอด นี่ เมื่อเช้าไปเอากองนี้แต่ว่ารู้ว่ามีแตนแต่ก็ยังอยากจะชนะมันแต่ก็ไม่กล้ากลัว เห็นแฟนบอกว่าเจอคาบงูเบลเลอร์เลยไม่รู้หมาคาบมาจากที่อื่นหรือว่ามันอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ที่นี่ก็ถือว่าอันตราย คาบงู มันลอกคาบไปอะ ฟังเสียงน้ำ คักล่ะ